นายอำเภอแก่งกระจานนำเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลสมาชิกมูลนิธิพอสวลงพื้นที่ฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มให้ชาวไทยภูเขาเผ่ากะหร่าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึงที่สุขศาลาพระราชทานหมู่ที่สองบ้านโป่งลึกตำบลห้วยแม่เพียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอแก่งกระจานพร้อมด้วย แพทย์หญิงอนุธิดาประชุมผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งกระจานนายสุขประเสริฐทับศรีสาธารณสุขอำเภอแก่งกระจานนำคณะเจ้าหน้าที่พร้อมสมาชิกมูลนิธิพอสวอำเภอแก่งกระจานลงพื้นที่บริการฉีดวัคซีนพระราชทานชิโนฟาร์มซึ่งได้รับการสนับสนุนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้ชาวไทยภูเขาเผ่ากะหร่างที่อาศัยอยู่ที่บ้านโป่งลึกหมู่ที่สองและบ้านบางกอยหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยแม่เพียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีทั้งนี้บ้านโป่งลึกบางกอยเป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ากะหร่างอยู่ในถิ่นทุรกันดารใจกลางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานห่างจากที่ว่าการอำเภอแก่งกระจานฝ่า สี่สิบ กิโลเมตร การคมนาคมไม่สะดวกการลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนในครั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึงโดยมีชาวบ้านหมู่บ้านโป่งลึกบางกอยมาฉีดวัคซีนจำนวนหนึ่งร้อยคนนายประสบผลบันเทิงนายอำเภอแก่งกระจานพูดถึงการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มให้ชาวบ้านโป่งลึกบางกอย
วันนี้นะครับเเราข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่ของอำเภอแก่งกระจานนะครับได้ พาคณะนะครับ จากโรงพยาบาลแก่งกระจานนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแก่งกระจานนะครับ เพื่อมาฉีดวัคซีนพระราชทานนะครับ ยี่ห้อซิโนฟาร์มนะครับซึ่งพระราชทานผ่าน มายังมูลนิธิแพทย์พอสวนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับเราขึ้นมาที่พื้นที่บ้านโป่งลึกบางกอย นะครับเรามีเป้าหมายในการฉีดเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยคนนะครับ สาเหตุที่เราพาคณะขึ้นมาบริเวณณพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าโป่งลึกบางกอยเนี่ยห่างจากโรงพยาบาลแก่งกระจานเนี่ยระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะทุรกันดารนะครับ อำเภอก็เลยประสานส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ นำเจ้าที่นะครับแพทย์พยาบาลและก็เจ้าที่สาธารณสุขขึ้นมาฉีด แล้วก็ให้บริการพี่น้องในพื้นที่